ครับบูธ JAVA วันนี้นะครับของเราก็จะมีโปรโมชั่นสำหรับรถ เสือหมอบทุกรุ่นนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ได้เหวี่ยงล้อชิงโชคนะครับ รางวัลที่ 1 ก็จะเป็นล้อคาร์บอน JAVA Deca ครับ ก็ <coughs> ให้ไปเลยหรือว่าถ้า รางวัลรองลงมาก็คือแลกซื้อในราคา 10,000 บาทนะครับ ส่วนตัวรถของเราวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวไฮไลท์ JAVA Victoria JAVA Victoria ของเราเนี่ยก็จะได้ชุดเกียร์ Slam E-Tap นะครับ แล้วก็เป็นเฟรมออกแบบแบบใหม่เลยนะครับ เสากลางถ้าไม่สังเกตจริงๆ เราจะไม่เห็นเลยนะครับ ส่วนล้อตัวจริงเนี่ยในงานเนี่ย ล้อตัวจริงที่จะเป็น production ออกมา คือจะเป็นล้อ Zipp 404 Five Spoke นะครับ ก็ราคาเบ็ดเสร็จอยู่ที่ 160,000 บาทครับ ครับ ส่วนบูธของเราก็จะมีตัวเปิดตัว JAVA Veloce 2 ด้วยนะครับ ก็จะมีสีใหม่อีกหลายสีด้วยนะครับ แล้วก็ <coughs> ตัวข้างบนนะครับจะเป็น JAVA f i s i a JAVA f i s i a ของเราก็จะเป็นรถมินิคาร์บอนนะครับ เป็นเฟรม T1000ทั้งคัน แล้วก็ได้เบรกฟูเรียหน้าหลังเลย ส่วนตัวข้างล่างนะครับจะเป็น SK2 หรือ Skate Gear 2 นะครับ ตัวนี้น้ำหนักรถจะอยู่ที่6โล9นะครับ ได้ชุด Slam Force นะครับ แล้วก็มีรถไฮไลท์อีกตัวหนึ่งก็คือ JAVA Cannonata เป็นรถกึ่งไตรนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ JAVA Cannonata นะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นชุดSlam Rival Group Set นะครับ แล้วก็ได้เบรก Direct Mount Direct Mount ซึ่งเป็นเบรกที่ตอนนี้ก็กำลังเริ่มมีความนิยมขึ้นมาเยอะครับ ก็ยังไงแวะมาอุดหนุนบูธ JAVA เยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ